ได้เลยนะ
อืม ก็โอ้โหเมื่อวานนี่ดูว่าเพชรฤทธิ์เมื่อวานเนี่ยดูทรงดีกว่าชัดเจนเลยนะครับขึ้นมาเป็นต่อสิบเก้านะครับยกสามเนี่ยพุทธพยายามเดินลุยเปิดเกมไล่ต่อยหมัดฟันศอกเพชรฤทธิ์ก็มาถอยเล่นฝีมือครับดักเตะดักต่อยฟันศอกบวกพุทธ ทำท่าเหนื่อยด้วยยกสามเองเนี่ยพุทธแกเปิดเกมลุยเนี่ยกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยเร่งทำท่าเร่งเยอะไปชกไปอ้าปากหวอหายใจเหนื่อยไปเยอะ หลายคนก็มองว่าอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยให้ไปต่ออยู่ สี่หนึ่ง สำหรับเพชรฤทธิ์ ยกสี่พุทธมาเดินไล่ต่อยหมัดสับศอกปั้มในเสียบเข่าเด้งตีดูทรงเดินนะครับทรงเดินทรงลุยแต่ดูมั่วไปหน่อยนะปล่อยให้เพชรฤทธิ์เนี่ยโอ้โหชกง่ายนะครับดักเตะดักทีฟันศอกมีลูกเข่าคาตั้งวงตั้งแขนตั้งทรงดูเป็นตัวชนะชัดเจน หมดสี่ยกเพชรฤทธิ์เนี่ยโอ้โหเป็นต่อถึงสามสิบช่วงตัว นะครับพอมายกสุดท้ายเนี่ยไอ้เจ้าเพชรฤทธิ์ก็คุมเกมแล้วก็เป็นฝ่ายชนะไปก็ดู แหมเพชรฤทธิ์เมื่อวานเนี่ยดูชกทรงฉลาดเลยไม่มั่วไม่แลกเล่นฝีมือกินวงนอกวงในก็ปั้มในไล่แขนสู้นะครับก็ดูว่าหลากหลายกว่าเมื่อวานดูไวกว่าดูสดชื่นกว่านะครับก็ดูเป็นตัวชนะชัดเจนเลย นะครับก็เนี่ยครับสุดท้ายก็เพชรฤทธิ์ นะครับก็เป็นฝ่ายล้างแค้นได้สำเร็จนะครับหลังจากที่ไฟท์ที่แล้วเนี่ยพุทธเป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ที่บุรีรัมย์นะครับเมื่อวานทางด้านเพชรฤทธิ์ก็สางแค้นได้สำเร็จนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมก็ถือว่าสนุก
ตอนใหม่ก็ก็งงเหมือนกันก็งงว่า แต่จัดวิทยุช่วยได้เยอะอะ สวัสดีครับน้องชาย เป็นไงวันนี้ มันมันมันติดขัดตรงไหนอะไรยังไงไหมเรา
เหนื่อย ยังระบบหายใจด้วยครับ
ระบบหายใจนะเพราะว่าเราเราเพิ่งจะหายป่วยมานะง่ายๆนะ แล้ว ไฟนี้รู้สึกมันมันเริ่มที่จะอึดอัดตอนไหนแล้วยกไหนที่เรารู้สึกเราเริ่มอึดอัดแล้ว
ปลายยกสาม
พอยกสามนะ ระบบหายใจเริ่มเริ่มมีปัญหาแล้ว เออ อ่ะมีอะไรจะพูดถึงแฟนมวยที่
ขอโทษด้วยครับทำเต็มที่แล้ว
อ่ะสู้ต่อไปนะครับน้องชาย
ยกสามแล้ว
เออ กลับมาสู้ใหม่กลับมาสู้ใหม่ พี่เชษสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยว
เป็นไงบ้างไฟนี้พี่มัน เพิ่งหายโควิดมานะหรือว่าไงครับ
ก็ ช่วงนี้อาจจะ เป็นช่วง ค่ายอาจจะฟอร์มตกเลย
ขาลงสอดได้พันขาลงแล้ว
บางที บางทีก็พูดยากก็บางช่วงบางจังหวะ
อืม
วันนี้ก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีแต่ว่า
อืม
ก็เลยดูเป็นเรื่องยากไปหมดพอยกสามนี่แหละจังหวะที่เราแรกๆแต่ก็พอราคาที่อะไรมันก็ไม่มามันก็ยกสี่ก็เหมือนเป็นตัวแพ้ไปแล้วแล้วก็คุมไปตามเกมตามทรงเข้าไป
อืม อืม คือบรรยากาศมันทำให้เราดูเป็นตัวแพ้เยอะไปเลย
อ่าอ่าเราก็ทำเป็นตัวแพ้เยอะไป
ครับก็เลยอึดอัดไปหน่อยวันนี้นะพี่นะ
เอ่ออยู่ที่จังหวะโอกาสไม่เป็นไร
ครับ
เอาใหม่
พูดถึงแฟนคลับสอเดพันธ์หน่อยพี่ช่วงนี้ขาลง
ก็ช่วงนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรครับก็ แพ้บ้างชนะบ้างแต่ช่วงนี้อาจจะแพ้เยอะหน่อย
อ่า เออเดี๋ยวกลับมาใหม่นะพี่นะ
เดี๋ยวว่าช่วงไหน ชนะเยอะเดี๋ยวก็ นะ
เดี๋ยวไม่มีคู่ต่อย
อ่า เห็นว่าพี่เชษจะจัดมวยวันที่เท่าไหร่นะครับ
จัดมวยวันที่สิบพฤษภาครับเดือนหน้าก็ฝากแฟนมวยไว้ครับคอยให้กำลังใจคอยติดตามกันนะตั้งใจ
ที่ไหนพี่
ที่หาดใหญ่ครับที่ ก็จัดรายการ ดีอยู่ครับ
โอ้
จัดวันเกิด
วันเกิดพี่พี่เชษนะ
ใครชกเป็นคู่เอกคะพี่เชษ
วันนั้นก็เพชรแสนแสบกับเพชรอพิมลศรีครับผู้รองก็
อืม
ตอนนี้ที่ดูไว้ก็คงน่าจะเอา สิงหาเล็กต่อยกับเจ้าอินทรีดีกว่าเพราะเมื่อวานก็ชนะเฟสเอราวันเอาตัวชนะมาเอาตัวสดมาเจอสิงหาเล็ก
ครับ อ่า ครับ
มวยก็น่าดูแล้วก็
โอ้
สิงห์ศึกก็ล้างตาแก้มือเพชรน้ำชัยนะครับก็
โอ้
อืม
คู่นี้แฟนมวยก็ติดตามแต่รับประกันได้ก็ กรรมการมีมาตรฐานแน่นอนครับไม่เอาไปต่อยบ้านตัวเองแล้ว
อืม ไม่
เออ
ไปล้อมกินเขา
ไม่ไม่มีไม่มี
พลิกกล่อง
แน่นอน
แน่นอน
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
เอาแบทแมนกับนักรบอีกสักคู่ไหมพี่
<laughs> ต่อไปเวทีนี้เอาเป็นคู่คาใจเลยดู
เออเอาคู่
เออ
การใช้มาตรฐานให้
คาใจไปแก้มือที่นู่น
ใช่ใช่ใช่
ครับได้ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่เจครับ
ฝากกำลังใจด้วยครับ
ครับผม สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
เฮ้ยสบายสบายเลยนะวันนี้สบายสบายไหม
บาย
เออเอาอีกแล้วเนี่ยลูกพี่บอกว่าไม่ให้บอกสบายสบายอีกแล้วลูกพี่บอกให้เหนื่อยลูกพี่
ไม่เหนื่อย
ซ้อมไหมเนี่ยไฟนี้ซ้อมไหม
เออ
ซ้อมครับ
พอเห็นพี่เบี้ยวบอกว่านักมวยที่ค่ายถ้าไม่ซ้อมมันจะต่อยดีพี่ก็เลยถามก่อนว่าซ้อมไหม
เออ
ซ้อมซ้อมหนักครับ
ซ้อมใช่ไหมแสดงว่าลูกพี่พูดโกหกตลอดเลย
เออ อืม
หรือว่าไง
ดูเก่งดูเชือกก็รู้แล้ว
เออ <laughs> เอ้า
ไป
ไฟนี้เราเรา
ดูเก่งดูเชือกก็รู้แล้วว่า
เรามั่นใจในยกไหน
มั่นใจตั้งแต่ยกสามนะครับเขา
ไม่แต่ยังไม่ขึ้นไม่แต่ยังไม่ขึ้น
อ่า
อุ้ย
เขายุบ
ข้างหลังเกียร์ทับด้วย
ตอนยาพี่อ่ะ
เห็นเขาอาการไม่ค่อยดี
อ่าคือคือปะทะไปแล้วเขาเขาหมดละ
เขาหมด ใจครับ
อืมจริงๆน้ำหนักเราชกเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามก็ได้ครับ
ร้อยสามได้ร้อยสองไหวไหมกลางวัน
ไหวแต่ไม่มีแรง
กลางวันไม่ไหวครับ
ไหวแต่ไม่มีแรง
ไม่ไหวเหรอ ไหวไม่มีแรงอ้าวลูกพี่จะขอป๋าจะให้ชิงร้อยสองอยู่
โอ้โห
เออ
ไม่ได้
ไม่แสดงว่าลูกพี่ไม่ปรึกษาเราเลยใช่ไหมลูกพี่ไม่คุยกับเราเลยใช่ไหม
คิดเองเออเองเนี่ย
เออ
ร้อยห้า
หยอกหยอกหยอกอ้าวมีอะไรคุยเอาคุยกับแฟนมวยหน่อยครับ
ครับก็วันนี้ทำเต็มที่ครับ
อ่า
ไฟนี้มาแทนด้วย
ได้
ใช่ปะมาอยู่ไม่มาแทนนี่อยู่ในรายการอยู่แล้วฝั่งเขานู้นมาแทน
ไม่ได้แทนใช่ไหม อ๋ออ๋อเขาเออฝั่งนู้นมาแทน
อ่า
ได้
อยากเจอใคร
ก็
ไฟหน้า
แล้วแต่โปรโมเตอร์
เราจะโปรโมเตอร์
พระจันฉายพระจันฉาย
อ่า
โอเคจัดให้พระจันทร์ฉาย
โอเคจัดให้ มาเลยมาเลยสวัสดีครับพี่เบี้ยวครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเกียร์วัดฉลองดีกว่า
ติดกระติดกระดุมคอทำไมเนี่ย
สังเกตครับวันนี้เพราะอะไรอ่ะเพราะเหลืออีกสองคนไงที่ราชดำเนิน
ทำไมอ่ะ อ๋อ
วันนี้มันต้องชนะหมด
ไม่คือที่ต้องติดกระดุมคอเพราะคอมันต้องตั้งเลยไงมวยชนะแล้วอะไรเงี้ย
คือเปิดเปิดหัวดีแล้วใช่ไหม
นะเปิดหัวดีแล้ว
ทำไมพี่ไม่ไหว้แบบวันนั้นอ่ะที่ไหว้ลงไม่ได้ขึ้นไปรับน้ำมวยเลยวันนี้
เอาวันนี้วันนี้ปล่อยลูกพี่เขาแสดง พี่ชัย
เขาเรียกนะกราบธรณีเหรอ
พี่
เออกล่าวตอนนี้
พี่พี่พี่ชัยพยัคฆ์ก็แสดงเขาเพราะลูกพี่เขาเพิ่งเข้ามาวงการมวยเขาอยากสร้างสีสันก็ให้เขาทำไป
อ๋อ ครับ
เขามีทั้งพี่นกเขากมสิบเอ็ด
อืม
พี่แปง
อ่า
เพชรเพชรฤทธิ์ที่พยัคฆ์หอมกลิ่นอะไรเนี่ยทีมงานของเราเยอะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็อยากมาสร้างสีสันวงการมวย
ครับ
เด็กก็มันติดบ้านนอกนิดนึงนะ
อ่า
บอกก่อนว่ามวยเขาเพิ่งมาต่อยกรุงเทพแค่สี่ไฟเอง
อืม
มันติดบ้านนอกนิดนึงเด็กมันยังแบบว่ายังไม่เก๋าพออะไรเนี่ยแต่ว่า
เอาอะไรดมเหรอ
ทรงมวยเขาถามว่าหัวจิตหัวใจเขาดี
อนาคตอนาคตเด็กคนนี้
อนาคตก็อยู่ที่ตัวเด็กนะฮะตัวเด็กก็ถามว่าก็
อืม
ถ้าต่อย กรุงเทพบ่อยๆอ่ะมีความเก๋าความอะไรอาจจะดีกว่านี้เยอะเพราะตอนนี้มันติดบ้านนอกอยู่
อืม
เขาจะมี
ถ้าได้ถ้าได้ความเก๋าจากลูกพี่หัวหน้าคณะไปเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะ
น่าจะดีขึ้นครับ
เออนะ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็อยากอยากเขาอยากต่อยช่องเจ็ด
อ๋อ
บอกว่าต่อยขอผมต่อยหน่อยอะไรเงี้ย
ก็คือถ้าถ้าอยากดังเร็วๆอ่ะต้องมีท่าสวยเหมือนหัวหน้าคณะเออใช่
อ๋อก็ทำเหมือนลูกพี่ก็ทำเหมือนลูกพี่
ไม่ไม่เป็นไรเที่ยวต่อไปเลย อยากเจอพระจันฉายเขาบอก
อ๋อ
อ่ะ
อยากเจออยาก
ถามอะไรในนี้
ครับอยากเจอพระจันฉายเขาบอก
เจอแล้วทำอะไรกินข้าวหรือว่าไงฮะ
เอาไก่ครับเอาไก่ชน
อ๋อไก่อ๋อ
ขอไก่ขอไก่
ของไก่ของไก่เดี๋ยวของไก่
ขอไก่ขอไก่
เอาไปต้มนะไม่ได้เอาไป
เออ
ไม่เขาบอกพระจันฉายมีไก่ชนเขาบอกขอไก่
ตีด้วย
อ๋อ อ่ะพี่เบี้ยวครับพูดอะไรถึงแฟนมวยที่ฟาเชียหนะครับ
ก็ก็รอติดตามดูนะเพราะว่าเด็กคนนี้ผมดูทั้งโหงวเฮ้งทั้งอะไรรูปร่างสรีระมวยเนี่ยน่าจะเป็นมวยเงินหลายบาท
อืม
นะก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังที่ติดตามก็เสริมความแข็งแรงหัวใจเขามีแล้วเสริมแข็งแรงและเสริม ความเก๋าต่อยกรุงเทพเป็นยังไงชนะเป็นไงแพ้เป็นไงให้เขารับรู้ตรงนี้มันน่าจะไปได้ดี
อืม อืม
นะน้ำหนักก็ร้อยสามขึ้นไปร้อยสี่ร้อยห้า ก็นี่แหละครับ ถ้าป๋าเห็นผมควรว่าอยากชิงแชมป์ก็สักร้อยห้า
อ่า
ไม่ผิดหวังฮะเด็กไม่ผิดหวังเราก็ได้ชิงก็น่าจะ
อืม
อืมโอ้โหรูปร่างดีอะเวท
อยากเจอพระจันทร์ฉาย
เอาเหรอ